รายการ Greenfarm Variety ช่วง Inside Farm
ร่วมสนับสนุนโดย
แปซิฟิกเมล็ดพันธุ์ ชื่อที่ชาวไร่ภูมิใจในผลผลิต
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงที่สองของ Inside Farm นะคะได้เรียนแล้วว่าวันนี้ค่ะภายใต้การนำของทางบริษัทไฮโดรไทยนำทางให้ดิฉันได้มีโอกาสมาค้นหาตัวจริงเสียงจริงจากบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นมืออาชีพในการผลิตผักในพื้นที่ของอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะกับวลีเด็ดที่น้องผู้หญิงคนหนึ่งเธอพูดว่าที่นี่เมืองกาญค่ะเมืองกาญมีแต่ของอร่อยอร่อยและผักสดๆกรอบๆนี้ก็มาจากไร่ฉันทำให้รายการของเราต้องมาตามหาว่าเขาเป็นตัวจริงจริงหรือไม่และในวันนี้ก็ได้สร้างบทพิสูจน์แล้วในช่วงแรกก็ได้เห็นแล้วว่าน้องนิดเธอเป็นตัวจริงเอ่อเป็นคนรุ่นใหม่ที่เธอเดินทางกลับมาช่วยครอบครัวในการดูแลการจัดการในการผลิตผักแต่ในช่วงนี้ค่ะเราจะมาคุยกับผู้เป็นแม่ผู้ที่ได้สร้างรากฐานในอาชีพปลูกผักมาคุยกับน้องสุดาหรือว่าน้องตุ๊กผู้นี้กันบนพื้นฐานจริงๆเนี่ยเอ่อคุณตุ๊กเองเนี่ยมีอาชีพปลูกผักมานานแค่ไหนอะ
ประมาณ สามสิบ ปี
สามสิบปี
จ้ะ
ก่อนที่จะเริ่มต้นปลูกผักเนี่ยมันน่าจะมีพืชอื่นก่อนมาที่เคยปลูก
มีจ้ะ
อะไรเอ่ย
ปลูกอ้อย
อ๋ออ้อยก็ทำ
อา ปลูกพริก อะไรพวก
ตอนนั้นแต่งงานยังมีครอบครัวยัง
ยัง ยัง อยู่กับพ่อกับแม่
ยัง อ๋อก็แสดงว่าพ่อแม่มาทำไร่อ้อยมาก่อน
อา ทำไร่อ้อยจ้ะ
จ้ะแล้วไอ้การปฏิวัติตัวเองว่าเปลี่ยนดีกว่าเนี่ย
เออพอมาแต่งงานแล้วแฟนก็มีไร่อ้อย ก็เลยเปลี่ยนทำผักเลย
ตอนปลูกแรกๆกังวลใจไหมปลูกแล้วจะขายให้ใครอะไรยังไง
อ๋อต้องมีเถ้าแก่
อ๋อเริ่มต้นปลูกนี่เถ้าแก่เขาต้องมาหาก่อน
อาใช่ๆ เฮ้ย เราต้องหาคนมาตัดก่อน พอเราได้เวลากำหนดก็ เขาก็มีคนมาตัด เราก็ เขาก็ให้เราลงวันไหน ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่า
เออ
เอ่อเขาเรียกว่าเส้นทางของคนปลูกผักที่เป็นมืออาชีพที่เนี่ยตลาดนำหมายความว่าเถ้าแก่เขาคือคนเอาไปขาย
จ้ะ ใช่ คนเอาไปขาย
ชนิดแรกของผักที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์การปลูกผักเลยคือ
จ้ะ ขึ้นฉ่าย ผักดอง ผักชี อะไรนี่เงี้ย เนี่ยได้หมดแหละใช่
อ่า
ผักชีเนี่ย
เคยมาหมดทุกอย่าง
เคยทุกอย่าง <laughs> ทำมาทุกอย่างแล้ว
เหรออันนี้พอทำทุกอย่างเนี่ยนะพี่ว่านะจากการที่พี่เคยไปคุยกับคนปลูกผักหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าในหนึ่งปีเนี่ยเขาจะไม่ปลูกชนิดเดียว
<chuckles> จ้ะ ถ้าที่มันซ้ำได้ก็ปลูกได้นะ
เหรอ
แต่มีขึ้นฉ่ายอะจะซ้ำไม่ได้
อืมอืม
ต้องเว้น
อืม
แต่พวกผักดองผักชีนี่ซ้ำได้นะ
อ๋อเหรอคะ
ได้
ผักกาดเขียวนะผักกาดเขียวปลีที่เราเห็นแต่ว่าน้องอาจจะเรียกผักผักผักดองนะคะแล้วเอออันนี้ทั้งได้ทั้งปี
อา ๆนั่นแหละๆอา ซ้ำได้ ได้ทั้งปี
ซ้ำได้ซ้ำได้เออแล้วตลาดดีไหมช่วงนี้
ซ้ำได้ <chuckles> ไม่ค่อยดีเท่าไร
เพราะ
<chuckles> เพราะมันออกเยอะ มันหนาวไงผักมันงามกันเออจากที่อื่นมาเยอะแยะใช่
อ๋อผักจาก ถิ่นอื่นก็มาตีเออพอเป็นแบบนี้วิธีวางแผนว่าเราจะปลูกผักอะไร
อ๋อบางทีเออ ๆ เฮ้อ เรา เราปลูกเอง เราคิดว่าเราจะปลูกอะไร
แล้วพอถึงเวลาที่เราจะขาย
เราก็เหมือนว่าเราก็ต้องไปบอกเขาว่าเราจะปลูก เราจะลงให้ อะไรเงี้ย พอเวลาจะขายก็พอจะตัดได้
อืม
ห้าสิบหกสิบ วันก็ เขาก็มาตัดให้นะ
ก็เรียกมา ตอนนี้ถ้าถามว่าขนาดพื้นที่ที่เราปรับเปลี่ยนในการปลูกผักในแต่ละปีมากน้อยแค่ไหนนี่
ประมาณ หกสิบ ไร่
หกสิบไร่นี่ไม่ธรรมดาเนาะโอ้ต้องดูแลเยอะนี่
ดูแลเยอะ
สรุปแล้วตอนนี้ก็ทำในครอบครัวมีคุณตุ๊ก
อืม ใช่ๆ
สามี
ลูก
ลูกนิด
อา นั่นแหละ
สามคนแค่เนี้ย
สาม คน
แต่มีแรงงานประจำ
มี มีจ้ะ
ที่ช่วยกัน
มี
ทุกอย่างต้องคุณภาพ
จ้ะ
ทุกอย่างต้องมีการจัดการที่เป็นระบบ
ได้ ๆ
ที่นี่หาแหล่งน้ำมาจากไหน
เจาะบ่อ <chuckles> ใช้เจาะ เจาะลงไป
แสดงว่ามีทั้งปีใช้เจาะบ่อบาดาลเอา
ใช่ เจาะบ่อบาดาลเอา
ปัจจัยสำคัญเลย
จ้ะใช่
ที่จะทำให้ปลูกผักประสบความสำเร็จต้องมีน้ำเหตุที่ต้องมีน้ำเพราะเราต้อง
จ้ะ ใช้แปรงรดน้ำไง ใช้ ต้องให้ปุ๋ยด้วย
ถูกไหม การปลูกผักเนี่ยไม่ว่าจะคะน้าผักกาดเขียวปลีเนี่ยสูตรปุ๋ยที่มีบทบาทในการเอามาบำรุงเนี่ยยังไงบ้างเล่าให้ฟังนิดนึงสิ
อันดับแรกก็คือต้องใส่ยูเรีย
เออ อ่า
อ่า สี่หกศูนย์ศูนย์ก่อน
จ้ะใส่ตอนที่มัน
เล็ก ๆ เพิ่งจะโตประมาณเนี้ย
อ่า อืม
แล้วก็ใส่แล้ว
อ่า สักสิบวันหลังหลังงอก
เออสิบ สิบสอง สิบสามวันอาๆเออ
สิบสองวันนะเออพอตั้งหลักได้
ๆใส่ยูเรียก่อน
ให้ยูเรียก่อน สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะคะ
จ้ะ อา พอหลังแยกแล้วก็ใส่สูตร ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ไป
อืมค่ะ
พอ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด อีกรอบหนึ่งก็คือ สิบหก
อืม
สุดท้ายเลย
จ้ะ
จ้ะ
สรุปแล้วใส่อยู่สามครั้ง
สาม ครั้ง
สามครั้งจะไม่ใช่สามสูตร
จ้ะ สาม สามสูตรด้วยสูตรละครั้ง <laughs> ใช่
สามสูตรด้วยแล้วก็สามครั้งสูตรละครั้งเหรอ ตอนเริ่มเปลี่ยนจากยูเรียนะมาเป็นยี่ห้าเจ็ดเจ็ดช่วงนั้นผักกาดเขียวปลีอายุสักเท่าไหร่คะ
ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันแยกเสร็จก็ใส่เลย
เหรอ
จ้ะ ไม่ใช่ผักกาดเขียวปลีนะ
ใช่ใช่ไม่ว่าจะคะน้าหรือผักกาดเขียวปลี
กาดเขียวปลีกาดเขียวปลี เอ่อ พอแยกเสร็จ ยี่สิบห้า วันใส่เลย
เออใส่เลย
จ้ะ
คือเปลี่ยนยี่ห้าเจ็ดเจ็ดเลย
จ้ะจ้ะๆ
หลังจากนั้น
ก็พอได้
ปล่อยน้ำนี่ฮะให้เสร็จแล้วปล่อยน้ำ
อ่า ปล่อยน้ำปล่อยน้ำ ก็ละลายเร็ว เออ
อ๋อ
ละลายเร็ว ไม่ค้างยอด
ค่ะ
ไม่ไหม้ ไม่อะไร
อ๋อนั่นคือจุดจุดเด่นที่เรารู้สึก
เออใช่ๆ เออ
เออ
ยอดไม่ไหม้ ไม่เป็นอะไร
อันนี้สีฟ้าใช่ไหมเม็ดสีฟ้าไข่มุกบลูใช่ไหม
อาสีฟ้าจ้ะสีฟ้า อาสีฟ้า ยี่สิบห้าจุดเจ็ด
อ๋อ
อะ มัน มันไม่เกาะใบ ใบก็ไม่ไหม้ไม่อะไร
อ๋ออ๋อที่ที่ใช้วิธีใช้วิธีหว่านเนี่ยนะ
อา ใช่ หว่าน หว่านจ้ะหว่านมีคนหว่าน
เหรอคะเดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องเครื่องทุ่นแรงใช่ไหม
อา มี
แล้วเวลาพ่นหว่านแบบเนี้ยมันก็เหมือนกับต้องโดนใบเหมือนกันใช่ไหมบางครั้งอะ
โดนโดนก็ไม่เป็นไรนะ
โอ้โห
เออ โดนใบก็ไม่เป็นไร
อันนี้ก็ ถูกใจดิ
ถูกใจ
เพราะว่าเขาบอกบางตัวถ้าเกิดมันไปโดนใบแล้วมันกระทบใบนี่ใบมันก็เสียไป
เออใช่ เออใบไหม้เลยอะ
แล้วกว่ามันจะงอกใบใหม่แทน
เออ ตายเลยด้วยบางที
ช้าอีก อ๋อเหรอ อ๋อนี่พี่ก็เพิ่งรู้เพราะว่าพอมานั่งสังเกตการณ์อุ้ยเดี๋ยวนี้คนที่นี่
<chuckles> เออ
มีวิธีการหว่านปุ๋ยทันสมัยมากเลย
<chuckles> ใช่
ใช้เครื่องพ่นเหมือนพวกชาวนาพ่นปุ๋ยเลยแล้วถ้าเลือกปุ๋ยผิดสูตรผิดผิดคุณสมบัตินี่โอ้ใบเสียเลยเนาะ
เออใช้เครื่องพ่น ใช่ อืมใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใบไหม้ ใบ
อ๋อ
เน่าตายเลย
จ้ะ
ยอดไหม้เลยอะ
เอ๊ะแล้วพอเราใช้ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดเสร็จพอเราจะมาใช้สิบหก สิบหก สิบหกเนี่ยมันเริ่มอายุเท่าไหร่แล้ว
ต้องได้ สามสิบห้า วัน
อ๋อสามสิบห้าวัน
อา
พี่นี่ใส่ครั้งเดียวเลยเหรอก่อนตัดสามสิบห้าวัน
ใช่ เออ นั่นแหละ ใส่ครั้งเดียวก็หยุดเลย
เหรอ อ๋อก็เอาอยู่แล้ว
อา อยู่แล้วพอ
นะ แล้วสามสูตรที่ว่าเนี่ยเอามาใช้ไม่ว่าจะผักชีผักคะน้าผักกาดเขียวปลีใช้แบบเดียวกันหมดนะ
ผักชี อย่างเงี้ย ผักเข่งฉ่าย ผักชีอะ
เออเก่งค่ะ
ใช้ไม่ได้สูตรไอ้สูตรแรกไม่ได้
เออ
ยูเรียไม่ได้
อ๋อยูเรียไม่ได
ยี่ห้า เจ็ด้เจ็ด กับ สิบหก
อ๋อเหรอคะอ๋อมันก็จะมีความแตกต่าง
ที่ได้อา <chuckles> ใช่ๆ
ทำไมเราถึงไม่ต้องการเร่งยูเรียกับเออ
ยูเรียมันเร่งเยอะ เดี๋ยวมันเน่า พวกนี้ไม่ได้
อ๋อค่ะ
เออผักพวกนี้ใช้ยูเรียไม่ได้เลยต้องใช้สูตร
อ๋ออ๋ออืมอืม
สูตรยี่ห้า เจ็ดเจ็ด สิบหก อย่างเดียว สองอย่างได้
อืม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 แหมบางทีนี่การการเล่นกับสูตรปุ๋ยนี่มันก็ต้องละเอียดอ่อนกันเนาะ
ใช่ ต้องดูด้วยต้องอยู่ด้วยใช่ ๆ
ค่ะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะท่านผู้ชมคะคุยกับมืออาชีพนี่เขาจริงใจมากเลยแล้วเขาก็บอกถึงประสบการณ์จริงให้เราได้ทราบกัน บางครั้งเราคิดว่าสูตรสำเร็จที่คนหนึ่งเขาใช้ปลูกผักชนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะคะเพราะว่าผักบางอย่างมันก็ละเอียดอ่อนกับสูตรปุ๋ยที่เขาไม่ต้องการเหมือนกันอย่างกรณีผักชีนี่พี่นิดก็บอกให้ฟังว่าสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เธอจะไม่ใช้เพราะถ้าใช้แล้วมันจะเกิดผลกระทบ
ไม่ใช่อะ อา
กับใบผักชีที่มันจะแบบออกเยอะเกินไปแล้วก็เน่าเสียง่าย
อา เออใช่มันโตเร็วเกินใช่มันจะเน่า
นะคะแค่สองสูตรอยู่
จ้ะสองสูตร
ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดกับสิบหก สามตัว
อา จ้ะ
แต่มีข้อแม้ว่าถ้าเป็นไข่มุกบลูยิ่ง
ๆ ดี
ที่ว่าดีเนี่ยความพอใจของคนปลูกผักในคุณสมบัติของไข่มุกบลูคือ
ละลายเร็ว
ค่ะ
ผักงาม ผักสวย
ค่ะ
น้ำหนักดี
โอ้โหค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือเสียงสะท้อนค่ะที่มาแกะรอยกันสดๆนะคะไม่มีการบอกบทดิฉันมาโดยที่อาศัยผู้นำทางที่เป็นตัวแทนจากทางบริษัทเท่านั้นแต่ก็ได้มาพูดคุยทั้งกับน้องนิดแล้วก็คุณตุ๊กกับประสบการณ์จริงที่เธอได้ปลูกผักช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณคุณตุ๊กสุดาแอตานที่ได้มาเปิดเผยเคล็ดลับประสบการณ์จริงแบบมืออาชีพในการปลูกผักที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
<chuckles> จ้ะ จ้ะขอบคุณนะ จ้ะ